หลังเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ที่หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะเต็งหนึ่งเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์สมกับเป็นเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์จริงๆครับ สู้กันได้สูสีและมันมากๆ เกมนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเกิดขึ้นมากมายครับ ก่อนจะไปชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหนึ่ง Subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตเราได้ครับ เกมนี้เจเกนคล็อปกุนซือชาวล็อกของหงส์แดงลิเวอร์พูลจะทัพมาในระบบ สี่ สี่ สอง หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หรือจะตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญกว่าคือรูปแบบและวิธีการเล่น ที่สามารถหยุดความร้อนแรงของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงได้ เกมนี้เจเกนคล็อปให้โจโกเมสกับจ่าเจมส์เจมมิลเนอร์ลงเป็นตัวจริงในแผงเกมรับ เนื่องจากโจเอลมาติปและโคนาเต้มีอาการบาดเจ็บ และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ไม่ฟิต หรือจริงๆฟิตแต่แอบ drop กันนะ อันนี้ก็ไม่ทราบครับ หยอกเล่นครับ ก็คงไม่น่าจะฟิตจริงๆ นั่นแหละครับ แต่สุดท้ายเทรนต์ก็ลงมาในช่วงท้ายเกมนะครับ ส่วนทางด้านบรมกุนซืออย่างเป๊ป ควาดิโอลาก็จัดชุดเก่งลงสนามครับ มีแค่มานูเอล อากันจี้ที่ลงมาแทนจอห์นสโตนหรือลาป็อก เนื่องจากมีการบาดเจ็บทั้งคู่ เมื่อเริ่มเกมบอกได้ตรงๆว่าเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะครับลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นรองอย่างที่คิด รูปเกมค่อนข้างสูสีอย่างมาก มีแค่ลายกองหลังที่ดูจะยืนต่ำกว่าทุกเกมที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้ตั้งรับนะครับ เกมตรงกลางสู้กันได้อย่างสนุก มีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ เกมนี้เห็นได้ชัดว่านักเตะลิเวอร์พูลวิ่งเยอะเป็นพิเศษ มีความตื่นตัวและทุ่มเทอย่างมาก พอเข้าสู่ครึ่งหลังรู้สึกได้เลยว่าเกมเหมือนจะเข้าทางลิเวอร์พูลมากขึ้น ถ้าดูเรื่องการครองบอลแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครองบอลได้เยอะกว่าครับ แต่กลับเป็นลิเวอร์พูลที่มีโอกาสยิงจากการสวนกลับเร็วหลายครั้ง อย่างช็อตที่ซาร่าหลุดเดี่ยวแต่โดนเอดิสันเซฟไว้ได้ นี่ก็เหมือนเป็นการเตือนซิตี้ก่อนแล้วนะครับ และสุดท้ายซาร่าก็ได้โอกาสยิงอีกครั้งจากไหวพริบที่รวดเร็วของอลิสันเบเกอร์และความยอดเยี่ยมกระเทียมดองของโมฮัมเหม็ดซาร่าเองครับ ที่ยิงประตูชัยให้หงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าสามแต้มสำคัญไปได้ ผมคิดว่าเกมนี้สิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลชนะเกิดจากนักเตะของลิเวอร์พูลเลยครับ ส่วนแผนการเล่นก็ต้องยอมรับว่ามีติวมาเป็นพิเศษบ้าง การยืนลายกองหลังที่ต่ำกว่าปกติ หรือการตามติดเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์กับปิดเควินเดอบรอยน์แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ค่อยต่างจากเกมก่อนๆมากนัก แต่นักเตะที่เล่นในสนามวันนั้นต่างหากที่ทำให้เกมออกมาเป็นแบบนี้ ง่ายๆก็คือฟอร์มดีกันทุกคนครับ มีสมาธิอย่างมาก มุ่งมั่นทุ่มเท ใส่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กันหมด โดยเฉพาะคีย์หลักๆของทีม ทั้งเวอร์จิลฟานไดที่กลับมาตื่นตัวและดูทุ่มเทอย่างมาก พี่โจโกเมสก็ผีเข้า สกัดสวยๆได้หลายครั้ง ส่วนโมฮัมเหม็ดซาร่านี่ร่างทองเลยครับ ดูดบอลลงแล้วพลิกลูกนั้น ถือว่า world class มากๆ ส่วนคนอื่นๆก็ทำได้ดีกว่าทุกเกมที่ผ่านมากันทั้งหมดครับ ต้องขอบคุณพวกพี่ๆหงส์แดงนะครับที่ช่วยหยุดเรือใบสีฟ้าเอาไว้ได้ทำให้ตอนนี้อาร์เซนอลนำห่างซิตี้ไปสี่แต้ม และถ้านักเตะลิเวอร์พูลกลับมาทุ่มเทแบบนี้อีกครั้ง รับรองว่าจะกลับมาพังงาดได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหนึ่ง Subscribe ของท่านเปลี่ยนชีวิตเราได้ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ